โอเคนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ KP Joy and Entertainment นะครับ อ่า หลังจากคลิปที่แล้วเราอยู่ไหนวะ เราอยู่ที่ ถ้ำนกนางแอ่นนะครับ Swallow Grotto นะครับ เราไปกินข้าวมาแล้วเราก็ไปเดินเล่นนะครับ แล้วก็แท็กซี่ก็พาเรามาต่อที่ อ่าศาลเจ้าฉางชุนหรือว่า Eternal Spring Shrine นะครับ เป็นศาลเจ้าที่ สร้างขึ้นเพื่อรำลึกให้กับทหารผ่านศึก สองร้อย กว่านายนะครับ ที่ ใช้อีเตอร์กับสิ่วแล้วก็อ่า hammer นะครับ เอาใช้ อุปกรณ์พวกนี้นะครับ มาสร้างทางรถไฟทางหลวงให้เรานะครับ ก็เป็นการรำลึกถึงอ่าทหารผ่านศึกเนาะที่เขามาสร้างให้เรา ก็ ตรงนี้ก็เป็นไฮไลท์ของวัดนะครับ มาไฮไลท์ของวัดไม่ใช่อยู่ที่วัดนะครับเป็นอยู่ที่สะพานนี้ครับ โอ้โห นะครับ อยู่ที่สะพานตรงนี้นะครับ จะข้ามหุบเหวสองเหวไปนะครับ นี่ อันนี้คือฝั่งที่วัดนะครับ อันนี้คือฝั่งหน้าผาตรงข้าม นะครับคนมาด้วยก่อน ก็ต้องค่อยๆเดินมาครับ เพราะว่าสะพานนี้มันน้ำหนักค่อยไม่ค่อยจะรับน้ำหนักได้เท่าไหร่ต้องเดินทีละน้อยๆนะครับเนี่ยลมคนมาต้องก็ต้องหลบกัน นะครับ แล้วมันจะสั่นสั่นไปมานะครับ โอ้โห หาที่จับก็ค่อนข้างยากด้วยว่าสนิมขึ้นมีเหล็กมีหนามมีลวด ครับข้างล่างก็เป็นถนนนะครับแหมที่เราเดินที่เราขับรถขึ้นมาก็เส้นนี้นะครับ ตอนนี้มีฝนตกอยู่นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยถ้า มันมีละอองน้ำนะครับ อันนั้นคือทางหลวงที่รถไฟอ่าที่รถบัสแล้วก็ทุกอย่างในยานพาหนะในอุทยานแห่งชาติทาโรโกะนะครับ เข้ามานะครับ ตอนนี้ฝนตกก็โอ้ยหนาวลมก็แรงนะครับ อันนั้นคืออ่าแม่น้ำลี่อู่นะครับ ที่ไหลมานะครับโชคเสียดายตอนนี้มันไม่มีแดด ถ้ามีแดดคงสวยกว่านี้นะครับ นะครับ ไม่มีแดดมีแต่หมอกเมฆนะครับมันเลยอาจจะย้อนแสงนิดนึงเนาะ แต่ก็สวยอีกแบบนะครับ ไม่ไม่มีแดดก็ร้อนหน่อยก็ก็ไม่ร้อนแต่ว่ามันจะหนาวนิดนึงนะครับ ถ้าใครจะมาช่วงนี้ อ่าที่หัวเหรียญหนาวนะครับเนี่ยเนี่ยที่เนี่ยอยู่จังหวัดหัวเหลียนเนี่ยมันหนาวแต่ไทเปร้อนเมื่อวานอยู่ไทเปโอ้ยร้อนนะครับ แล้วก็จะเห็นเป็นหินอ่อนนะครับ หลายก้อนๆเลยแล้วมันจะแบบ แต่ละก้อนนี่จะเป็นรูปร่างแปลกตาไปนะเพราะว่าแต่ละก้อนก็ถูกน้ำกัดเซาะนะครับ ไปก็กลายเป็นรูปร่างแต่ละรูปร่างนะครับ อ่า ถ้าจะมาที่นี่นะครับ ถ้าขึ้นมาถึงนี่รถบัสไม่มีนะครับอ่ะคือบัสรถบัสที่เป็นทาราโกะอ่า shuttle bus ไม่มีนะครับ จะมาก็ได้ก็แต่รถตู้อ่าหรือไม่ก็ อ่าจ้างแท็กซี่เข้ามานะครับ นี่เราก็มาแท็กซี่เนาะ อ่าชั่วโมงละห้าร้อยนะครับ ถ้าเรามาเนี่ยห้าชั่วโมง วันนี้เรามาห้าชั่วโมงก็จ่ายไปสองพันอ่าสองพันห้าร้อยอ่าดอลลาร์ไต้หวันนะครับ นะครับ ขึ้นมาเนี่ยมันโอ้โหอยู่บนถนนด้วย เราต้องค่อยๆเดินนะครับ เนี่ย ไม่ยาวมากนะครับ ก็แต่แต่ว่าอาจทำใครหลายคนเสียวเหมือนกันเพราะว่ามันค่อนข้างสูงนะครับมันสูงเลยแหละโอ้ โอ้ นะครับ อันนี้เหมือนเป็นร่องรอยของ น้ำตกนะครับ ที่ลงตกตกลงมาที่ลำธารเล็กๆแห่งนี้ แต่ตอนนี้ไม่มีน้ำนะครับ เหลือแต่ร่องรอยน้ำตก หรือว่าใครจะหรือว่าใครจะมาดูวัดในรูปร่างของวัดในทางไกลก็ มันจะมีที่จอดรถอยู่นะครับ ก็เชิญได้นะครับ ไปชมวัดจากข้างล่างนะครับ เพราะวัดอยู่บนเขาเนาะก็จะ มีข้างล่างก็จะมี ก็จะมี จุดชมวิวให้นะครับ ให้ชมวัดได้ อ่าวัดนี้นะครับอ่าชื่อศาลเจ้าฉางชุนนะครับ เป็นศาลเจ้าไม่ใช่วัดขออภัยเป็นศาลเจ้าฉางชุนนะครับ หรือว่าที่ฝรั่งเรียกว่า Eternal Spring Shrine นะครับ เป็นศาลเจ้าเป็น shrine เนาะ ให้กลับไปดูนะครับ อ่า อันนี้นะครับขอขอเช็ดหน้าตา อ่า อ่าฉางชุงนะครับศาลเจ้าฉางชุน โอ้ลมลมมันพัดสะพานมันแกว่งครับ โอ้ เดี๋ยว ถ้าอ่าข้ามสะพานมาแล้วก็จะมีทางเดินนะครับ ประมาณเท่าไหร่สามร้อยห้าสิบ ประมาณสามร้อยห้าสิบเมตรได้นะครับ ไม่ใช่สามร้อยห้าสิบกิโลนะครับสะพานเนี้ย สะพานนี้รับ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 น้ำหนักได้สูงสุดสามร้อยห้าสิบกิโลกรัมนะครับ ประมาณห้าคนนะครับ แล้วก็มันอาจจะเปียกเนาะมันอาจจะแบบ ลื่นด้วยเขาก็มีป้ายเตือนระวังไว้ให้นะครับ แล้วก็ระวัง หินตกลงมาด้วยนะครับล็อกสไลด์ นี่นะครับศาลเจ้า Eternal Spring Shrine นะครับ ระยะระยะทางนี้ไปอีก หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด กิโลนะครับ ไม่ไปดีกว่าเนอะเหนื่อยแล้ว นะครับ ดูข้างล่างนะครับ เนี่ยเป็นถนนที่เราใช้ขึ้นมาที่วัดนะครับ ดูสิ อ่ะ เดินกลับแล้วกันครับเนี่ยเวลาลมพัดนี่มันจะน่ากลัวเพราะมันจะแกว่งสะพานจะแกว่งนะครับ แล้วสะพานนี้รับน้ำหนักได้สูงสุดห้าคนหรือว่าสามร้อยห้าสิบกิโลกรัมนะครับ ก็ต้องรักษาความสมดุลของสะพานด้วยนะครับ โอ้ มันสั่นนะครับทำไมอ่ะ ลมมันแรงอ่ะ จับกล้องนิ่งๆก่อน นะครับได้ดู อ่าตรงนี้ฝนก็ตกอยู่นะครับเนี่ยเป็นละอองฝนนะครับเมฆแบบนี้ละอองฝนจะเกิดไม่ใช่เมฆไม่ใช่เมฆฝนที่ทำให้เกิดฝนฟ้าคะนอง จะเป็นฝนปล่อยๆเบาๆนะครับเหมือนเอาละอองฝนมาฉีดนะครับ มันฝนมันจะเย็นยังไง มองไปข้างล่างก็เห็นหินอ่อนรูปร่างหลายแบบนะครับ เพราะที่นี่จะเป็นภูเขาหินอ่อนและอีกอย่างที่อยู่ในเขตจังหวัดฮัวเหลียนแล้วก็ฮัวเหลียนเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เดียวในไต้หวันที่มีหินอ่อนนะครับดังนั้นฮัวเหลียนเนี่ยจึงเป็นเมืองหินอ่อนของไต้หวันเลยเป็นฉายาของที่นี่นะครับ ให้ดูวัดนะครับ อ่าการเดินทางมาที่นี่นะครับสมมติถ้าเป็นจากไทเป ก็ให้ขึ้นรถไฟ ที อาร์ เอ นะครับจากไทเปมาลงที่สถานีฮัวเหลียนนะครับ อ่าสองชั่วโมงกว่าๆนะครับเกือบสามชั่วโมงห้าค่าโดยสารสี่ร้อยสี่สิบดอลลาร์ไต้หวันนะครับ มาถึงที่นี่แล้วก็มาถึงที่นี่แล้วก็มีสองทางเลือกนะครับหนึ่งเลยคือขึ้นรถบัส นะครับอ่าอ่าจะเป็นค่าโดยสารแบบเหมารออ่าสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ไต้หวันเป็น one day pass เหมาไปเลยนะครับสองร้อยห้าสิบ แต่แต่จะขึ้นมาที่นี่ไม่ได้นะครับเพราะรถบัสมันใหญ่ก็หมดหมดสิทธิ์ไปที่นี่ อ่าถ้าเรามาแท็กซี่ก็ชั่วโมงละห้าร้อยนะครับแต่ว่าจะเหมาได้จะเหมาได้เนาะอ่า ถ้าเรามาคนเยอะเหมาแท็กซี่จะสะดวกกว่าเพราะว่า เหมาเหมาได้ชั่วโมงห้าร้อยเนี่ยไม่นับคนด้วยไม่รวมคนด้วยแต่เหมาคันหนึ่งห้าร้อย นะครับและอย่างเราขึ้นได้ อยากลงที่ไหนก็ลงนะครับเพราะว่ามีความเป็นส่วนตัวสูงนะครับไม่ต้องไปนั่งรวมกับรถบัสคนอื่นเนาะ เนี่ยครับได้ยินเสียงน้ำเนาะ ที่นี่ก็มีอากาศเย็นทั้งปีนะครับเนี่ยดูมีพวกฝนขึ้นแสดงว่าต้องมีความชื้นสูงความเย็นสูง นะครับ นะให้ดูหน้าผา เป็นเนินนะครับเนี่ยขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็ยูเทิร์นเลี้ยวขึ้นมา โอเคพอแค่นี้ดีกว่าไม่น่ามีอะไรละ นะครับมาชมต้นไม้กัน อันนี้ต้นโกศลหรือเปล่า เนี่ยก็จะมีพวกพันธุ์ต้นไม้เฟิร์นนะครับพวกเฟิร์นจะมีเยอะ เอ่อที่มันที่มันไม่ใช่ไม้ดอกนะครับ ทางนี้เป็นทางเดินขึ้นไปเขา ขึ้นไปอีกที่หนึ่งนะครับแต่ว่าเขาปิดเนาะ อันตรายแต่ไม่ไม่น่ามีใครกล้าขึ้นมาหรอกเพราะว่ามันจะลื่น นะครับ อย่างตรงนี้นะครับป้ายวัดยังทำมาจากหินอ่อนเลยนะครับเป็นเมืองหินอ่อนเนี่ยครับแล้วก็ระหว่างทางรถไฟที่มาจากจากจากไทเปก็เห็นข้างทางมีแต่ร้านขายหินอ่อนที่ตั้งมีหินอ่อนตั้งอยู่ริมทาง เยอะบ่อยเห็นถี่มากเลยนะครับแต่ละร้านแต่ละร้านนะครับวัดฉางกวงนะครับอ่า ฉางกวงชื่อ ครับเป็นต้องเป็นเป็นเนินอย่างเงี้ยครับต้องเลี้ยวขึ้นมาเป็นเนินขึ้นเขามานะครับ นะครับเราลงมาข้างล่างแล้วก็จะเจอสะพานแขวนนะครับเนี่ยคนก็เดินขึ้นมา โห รถมาครับ สูงไม่ใช่เล่นนะครับเนี่ยสิบกว่าเมตรได้เกือบยี่สิบเมตร ลงมาดูแล้วหินอ่อนแต่ละก้อนนี่ขนาดใหญ่เลยใหญ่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 มากๆเลยนะครับ มีเสียงน้ำไหลอยู่ ไม่ลำธารเล็กๆกันนะครับเดี๋ยวมันก็กัดเซาะหินไปเรื่อยๆจนมันมีขนาดเล็กลงแล้วก็กลายเป็น เศษหินมันกรวดมนก้อนเล็กๆนะครับอ่า เอาเดินขึ้นไปดีกว่าไอเนี้ยไอเนี้ยเหนื่อย โอเคที่นี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมีสะพานนี้ที่เป็นไฮไลท์แล้วก็มาชมวิวมาชมภูเขา ขึ้นสะพานแล้วก็ใครอยากเดินก็เดินต่อได้นะครับอ่าสุดสะพานแล้วก็มี มีต่อนะครับ อ่า เจอกันใหม่นะครับ KP Travel and Entertainment ขอลาไปก่อนฝากอ่าไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกัน เจอกันใหม่แล้วกันนะครับสวัสดีครับ